การรณรงค์ การอบรมการให้ความรู้ของยาเสพติด ซึ่งนับวันจะยิ่งเป็นปัญหามาจากปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดการแข่งขัน ห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่ดีเสพติดต่างๆและอบายมุขต่างๆเป็นสื่อกลาง การแข่งขัน การบริหารผิดหยุดครับชาวบ้านทับเสียมผู้ใหญ่บ้านที่ให้ความอนุเคราะห์ สถานที่ให้การต้อนส่วนตำบลตาพระยาทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี บัดนี้
ผู้อำนวยการนะครับ หวังว่าโครงการนี้ วางความหมายดี กับ สำคัญที่สุดภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขสมปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
ครับเลยครับชัดขึ้นเลยครับแต่ละหมู่บ้านชัดขึ้นครับ ปลูกเลยครับเสร็จแล้วปลูกเลยครับปลูกเลยครับ ฝั่งด้านซ้ายปลูกเลยครับ
นับหนึ่ง สอง สามแข่งขันเริ่มมา
ไปแล้วครับความสวยงามมากครับวันนี้นะครับ นะครับความสวยงามขอเชิญนะครับถ่ายรูปนะครับบริเวณนะครับ ตรงหมู่บ้านเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับขอเรียนท่านนายอำเภอถ่ายรูปจะทักทายนะครับนะครับตามตามหมู่บ้านเลยครับนะครับตามหมู่บ้านนะครับทักทายครับทานเลยครับ
อ้าวเสร็จแล้ววางเลยนะครับ
อ่ะบันทึกภาพครับส่วนรวมนะครับนะ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้นจะให้นักกีฬามีความสุขนะครับมีความสุขนะครับช่วงนี้ท่านนายอำเภอนะครับเป็นกรหัวเราะหัวเราะท่านก็มาทักทายนะครับขอขอเสียงการนะครับอ่า นักกีฬามานะครับกล่าวปฏิญาณ หลังจากนักกีฬาอาวุโสเสร็จแล้ว ขอเสียงเพื่อนฟังหลัง
ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่
นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อันแท้
ออกสนามแล้วก็จะมีการ ขับเต้นอาราบิกนะครับของ ทั้งที่
สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ